สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึง การส่งความรักความปรารถนาดีให้คู่ twin flame ของเราทุกวัน สิ่งนี้นะคะเราจำเป็นที่จะต้องทำหรือไม่จำเป็นที่จะต้องส่งความรักความปรารถนาดีให้เขาในทุกๆวันหรือไม่นะคะ สำหรับหลายๆคนนะคะ อาจจะเคยได้ยินได้ฟังหรือได้เห็นคลิปใดๆก็ตามนะคะ ที่เขาบอกว่า เราจะต้องส่งความรักความปรารถนาดีให้กับคู่ twin flame ของเรา ให้บอกรักเขาในทุกๆวัน และเขาจะได้รับสิ่งดีๆ พลังงานดีๆจากเรา ให้ทำแบบนี้ในทุกๆวัน เพราะเป็นการสื่อสารทางจิตวิญญาณในรูปแบบหนึ่ง และหลายคนนะคะอาจจะกำลังทำแบบนี้อยู่ แล้วก็กำลังส่งความรักความรู้สึกดีๆให้กับเขาในทุกๆวัน คิดว่าเขาอาจจะได้รับความรู้สึกแบบนี้กับเรา อาจจะเป็นรูปแบบในการนั่งสมาธิแล้วก็ส่งความรู้สึกดีๆ หรือว่าในระหว่างวัน เราอาจจะส่งความรู้สึกดีๆ บอกรักเขา บอกความรู้สึกที่เรามีต่อเขาในทุกๆวันให้กับเขา จริงๆแล้วอะค่ะ ตามหลักของ twin flame นะคะ ไม่จำเป็นต้องทำสิ่งเหล่านี้ค่ะ เพราะว่าในช่วงแรกๆอะค่ะ เราจะโหยหาเขามากๆ ต้องการเขามากๆ ถ้าสมมุติว่าเราส่งความรู้สึกดีๆ นึกถึงเขาตลอดเวลา ส่งความรัก ทำอะไรก็นึกถึงเขาพูดถึงเขาอยู่ตลอดเนี่ยค่ะ แบบนี้ก็เป็นการโฟกัสเขาในรูปแบบหนึ่งเช่นกันนะคะ หลักๆเลยสิ่งที่เราควรทำก็คือโฟกัสตัวเองเป็นหลัก ให้ดูแลตัวเองอะค่ะ ให้สนใจในสิ่งที่ตัวเองทำในทุกๆวัน พูดง่ายๆก็คืออยู่กับปัจจุบันขณะ อยู่กับสิ่งที่เราทำอยู่ณปัจจุบันนะคะ ในทุกๆวัน หาอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราทำแล้วมีความสุข ช่วงไหนนะคะ ที่เวลาไหนก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราโหยหาเขา คิดถึงเขาหนักมากๆ ให้เราหาหรือว่าทำอะไรก็ได้ที่เรามีความสุข ที่ให้คิดถึงเขาน้อยลงอะค่ะ ช่วงแรกๆที่เรา ต้องการหรือว่าโหยหาเขาอะค่ะ ในช่วงนี้เราไม่ควรส่งอะไร ส่งความรู้สึกบอกหรือว่าพูดอะไรแบบนี้ค่ะ ถึงเขาเลย ไม่ว่าตอนไหนจริงๆ twin flame ก็ไม่ต้องทำอะค่ะ ไม่ควรทำ ความรู้สึกที่เรามีต่อกันแรงดึงดูดของ twin flame จะมีอยู่แล้วตามปกติเลยค่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปเสริมหรือเพิ่มเติมอะไรเพื่อที่เราจะส่งถึงเขา twin flame จะสามารถสื่อสารและรับพลังงานกันได้อย่างอัตโนมัติเองค่ะ เราจะสามารถสื่อสารและรับพลังงานกันได้ก็ต่อเมื่อเราไม่ได้โฟกัสที่เขาอะค่ะ เราอาจจะไปมองอย่างอื่นหรือทำอย่างอื่น โฟกัสอย่างอื่นอยู่อะค่ะ โดยที่เราไม่ได้คิดถึงเขาไม่ได้จดจ่ออยู่ที่เขาอะค่ะ เราจะสื่อสารแล้วก็รับกันได้ในตอนนั้น ถ้าสมมุติว่าในช่วงนั้นนะคะ เราส่งอะไรพูดอะไรไปถึงเขา แล้วอยู่ดีๆความรู้สึกของเราก็บอกหรือตอบเรากลับมา อันนั้นอาจจะเป็นความรู้สึกของเราเองอะค่ะ ได้สูงมากๆ การที่เราจะคุยกับ Higher Self เช่นกันนะคะ หลายๆคนอาจจะบอกให้ว่าลองไปคุยให้ไปคุยกับ Higher Self บ่อยๆ Higher Self จะได้นำทางเราไปในทิศทางที่ถูกต้อง อันนี้ไม่ต้องคุยอะค่ะ ถ้าเป็น twin flame เดี๋ยวเราจะมีอะไรแวบเข้ามาในหัว หรือว่าอาจจะเป็นความฝันสถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆจะบอกเราเองอะค่ะนำพาเราไปเอง ไม่จำเป็นต้องไปคุย ถ้าคุยแล้วเราอาจจะคิดไปเอง คุยเองตอบเองได้เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งอะไรหา twin flame เป็นการพูดคุย หรือว่าเป็นการคุยกับ Higher Self อันนี้ไม่ต้องเลย ถ้าเป็นส่วนในส่วนของ twin flame เดี๋ยวเขาจะนำพาสิ่งต่างๆ จะนำพาเราไปเข้าเส้นทางเองอะค่ะ อาจจะนำพาไปเข้าโดยที่เราอยากเข้าไปเอง หรือในบางสถานการณ์ก็โดนบีบบังคับให้เข้า จะเป็นแบบนี้ค่ะ twin flame จะเจอบททดสอบเยอะแยะมากมายทั้งหนักทั้งเบาติดต่อกันมาเรื่อยๆอะค่ะ twin flame ตั้งแต่เจอกันในช่วงแรกๆจะไม่มีช่วงไหนที่สบาย ไม่ใช่เจอกันปุ๊บแล้วเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเลยนะคะ การงานการเงินสุขภาพต่างๆ ครอบครัวอะไรดีขึ้นทุกอย่างเลยไม่ใช่นะคะ twin flame จะโดนปรับเปลี่ยนพลังงานทั้งหมด สิ่งรอบด้าน การกระทำการใช้ชีวิตการงานการเงินต่างๆ จะโดนปรับเปลี่ยนทั้งหมดนะคะ ถ้าเจอกันแล้วเจอกันสักระยะหนึ่งแล้วชีวิตดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆดีเรื่อยๆเลยอะค่ะ อันนี้ยังไม่ใช่ค่ะ twin flame จะเจอบททดสอบ ทดสอบยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งพลังงานของคุณตื่นรู้พลังงานสูงมากแค่ไหนก็จะเจอบททดสอบที่หนักมากขึ้นเรื่อยๆ ตามพลังงาน ยิ่งในช่วงที่คุณตื่นรู้แล้วก็รับใจกันแล้วทั้งสองฝ่าย คุณจะเจอบททดสอบที่หนักมากๆค่ะ ในรอบด้านเลย ในช่วงแรกๆจะเจอบททดสอบอะไรที่เกี่ยวกับเขา เป็นการงานการเงินในบางส่วนแต่ช่วงที่ตื่นรู้และรับใจกันแล้วเนี่ยค่ะ จะเจออุปสรรคปัญหาในทุกๆด้านของชีวิตเลย รอบด้านต่อเนื่องกันเลย แล้วก็รุนแรงมากๆค่ะ ถ้าคู่ไหนที่เจอกันปุ๊บไม่นานแล้วชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ยังไม่ใช่คู่ twin flame อะค่ะ คู่ twin flame จะเจอบททดสอบที่เยอะแล้วก็หนักมากๆ ตลอดการเดินทางเลย ถ้าชีวิตง่ายเหมือนที่ว่าเราเจอกันเราไม่นานแล้วชีวิตเราก็ดีถ้าง่ายขนาดนั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆอะค่ะ เราจะไม่เข้าใจทุกอุปสรรคปัญหาทุกบททดสอบ ไม่เข้าใจสิ่งต่างๆ ธรรมชาติบนโลกใบนี้ค่ะ พูดง่ายๆเลยคือบททดสอบเป็นร้อยอะค่ะ เป็นร้อยๆเลย จะต่อเนื่องกันมาในช่วงระยะ 1 ปี 2 ปี 3 ปีแล้วแต่คู่ไหนจะนานแค่ไหนอะค่ะ จะเจอบททดสอบตลอดเลย จะแทบจะไม่ได้มีเวลาหยุดพักเลย ไม่มีเวลาที่เรารู้สึกดีมากๆ รู้สึกว่าการงานการเงินครอบครัวสุขภาพอะไรดีขึ้น สุขภาพในช่วงหลังๆอะค่ะ ที่เรารับพลังงานกันได้แล้วจะป่วยบ่อยมากค่ะ จะรู้สึกว่าตัวเองเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นอยู่ตลอด แต่ว่ามันก็หายไปเอง แต่ช่วงหลังๆอะค่ะ หลังๆเลย จะรู้สึกว่าร่างกายไม่ค่อยดีเลยอะค่ะ เพราะว่าเป็นพลังงานของ twin flame ที่ในช่วงที่เราห่างกัน ต่างฝ่ายต่าง ตื่นรู้แล้วก็รับใจแล้วจะรับพลังงานของอีกฝ่ายได้ตลอด ฝ่ายที่ตื่นรู้ที่หลังจะเจอบททดสอบหนักในช่วงหลังๆนะคะทำให้ฝ่ายหญิงอะค่ะรับพลังงานได้แทบจะตลอดเวลาเลย ในทุกๆวันเลยอะค่ะหนักมากๆ ในช่วงแรกๆอะค่ะที่เราเจอกันเราจะไม่สามารถรับพลังงานเขาได้ตลอด จากนานๆทีครั้งหนึ่งเดือน2เดือนรับ แต่ในช่วงหลังๆอะค่ะที่รับใจทั้งสองฝ่ายแล้วจะ มีอาการแบบเหมือนร่างกายเราไม่ดีเลย twinflame จะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่ได้มาคู่กันก็จะเป็นอาการแบบนี้ แต่ถ้าคู่ไหนนะคะ เจอกันแล้วรู้สึกชิลรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ยังไม่ใช่ค่ะ หลายๆคนที่เข้ามาปรึกษานะคะ twinflame ตัวจริงจะเป็นอาการแบบนี้เลย บางคนเจอแล้วเจอคู่ twinflame แล้วสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าการงานการเงินไม่ดีเลย อยู่ดีๆ บางคนก็อาจจะล้มละลายเลยก็มีอะค่ะ บางคนก็เป็นโรคซึมเศร้าเลย บางคนก็มีปัญหากับคนรอบข้าง มีหลายๆอย่างอะค่ะ เข้ามารุมเร้าบททดสอบเยอะมากๆค่ะ ถ้าคนไหนนะคะที่รู้สึกว่าตื่นมาเลยโฟกัสแต่เรื่องของเงินเรื่องของงานอยู่ตลอดแบบนี้ค่ะ เราก็จะโดน ดึงงานดึงเงินออกไปจากเราเลยอะค่ะ ทำให้ชีวิตของเราการงานการเงินในช่วงนั้นไม่ดีเลยทำให้เราทุกข์หนักหนักอกหนักใจมากๆ เราจะเจอบททดสอบแบบนี้ค่ะ ซ้ำๆจนกว่าเราจะไม่ยึดติดในสิ่งนั้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอะค่ะ ถ้าเรายังมีความยึดติดในจุดๆนั้นอยู่ เราก็จะเจอบททดสอบซ้ำๆซ้ำๆจนกว่าเราจะเปลี่ยนไม่ยึดติด แล้วก็ปล่อยวางเรื่องนั้นได้แล้ว และหลายๆคนก็อาจจะเข้าใจผิดมากๆค่ะ ที่บอกว่าคู่ twinflame จะต้องมีการห่างกันแยกจากกันซ้ำๆซ้ำๆเป็น 10-20 รอบ จนกว่าเราจะพลังงานของเราจะเสถียรอันนี้ผิดมากๆค่ะ twinflame เขาจะไม่กลับมาทำร้ายกันซ้ำๆเยอะขนาดนั้นนะคะ แค่ 1-3 รอบนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วค่ะ twinflame ส่วนใหญ่ตัวจริงๆนะคะ แค่ 1-2 รอบเขาก็จะรู้สึกว่าไม่อยากเข้าหากันแล้ว ไม่อยากทำร้ายอีกฝ่ายแล้ว เพราะทั้งสองคนเนี่ยค่ะ เขาจะรักแล้วก็ปรารถนาดีกันต่อกันมากๆ แต่ในช่วงแรกๆอาจจะเป็น มันจะมีหลายๆอย่างที่ทำให้เราเข้ากันไม่ได้ค่ะ แล้วแต่ว่าใครจะเจอเรื่องอะไรในบททดสอบไหน จึงทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยค่ะแยกออกจากกัน แต่ทั้งสองฝ่ายจะรักกันมากๆ แต่มันจะมีอุปสรรคปัญหาทำให้เราเข้าใกล้กันไม่ได้อะค่ะ ก็เลยต้องแยกออกจากกัน จะไม่มีเลยที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะกลับมาทำร้ายอีกฝ่ายซ้ำๆแล้วก็หายไปกลับมาแล้วก็หายไป กลับมาทำร้ายเราเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ อันนั้นไม่ใช่คู่ twinflame นะคะ หลายๆคนเข้าใจผิดมากๆเลยในจุดนี้